สวัสดีค่ะ คลิปการสอนวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่องของอากาศบนโลก เรียนรู้ในหัวข้อเรื่องของอากาศ เด็กๆยังจำได้อยู่ไหมว่าอากาศจัดเป็นสารที่อยู่ในสถานะไหน มาดูความหมายของอากาศก่อนเลย อากาศเป็นสสารในสถานะแก๊ส อากาศมีอยู่รอบๆตัวเราเลย มีอยู่ทุกที่รอบๆตัวเรา อากาศดู อากาศไม่มีสี อากาศไม่มีกลิ่น เราจะไม่เห็นสีของอากาศมันจะไม่มีสี มันจะไม่มีกลิ่น ถ้าตรงไหนที่มันมีกลิ่น แสดงว่าตรงนั้นมันไม่ใช่อากาศแล้ว เราจะเรียกมันว่ามลพิษ ซึ่งในอากาศเนี่ยเด็กๆ ในอากาศมันจะประกอบไปด้วยแก๊สชนิดต่างๆ ประกอบไปด้วยแก๊ส ไอน้ำ ละอองต่างๆ ปะปนอยู่ในอากาศ ซึ่งมาดูส่วนประกอบของอากาศว่ามีอะไรบ้างเด็กๆ ถ้าตามแผนภูมิที่คุณครูขึ้นให้นักเรียนดู มันมีด้วยกันทั้งหมด 4 ช่อง มันมีด้วยกันทั้งหมด 4 ช่อง มีสีชมพู สีฟ้า สีเขียว และสีเหลือง ถูกไหม แต่ละช่องคือส่วนประกอบของอากาศ ถ้าดูจากช่องนี้ สีอะไรที่เยอะที่สุด สีชมพู รองลงมาคือสีฟ้า รองลงมาคือสีเขียว และเล็กที่สุดน้อยที่สุดคือสีเหลือง มาดูช่องที่เยอะที่สุดก่อนว่ามันคืออะไรเด็กๆ ช่องที่ 1 ช่องที่มันเยอะที่สุดเลย ช่องนี้เยอะที่สุดเลย ปริมาณเนื้อที่ของมันเยอะที่สุดเลย มันคือแก๊สไนโตรเจน แก๊สไนโตรเจนจะเป็นแก๊สที่มีปริมาณมากที่สุดในอากาศ แก๊สไนโตรเจนมีความสำคัญก็คือแก๊สไนโตรเจนจะทำหน้าที่เจือจางแก๊สออกซิเจนให้ในอากาศนะให้มันมีปริมาณที่เหมาะสมในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต ก็คือไปเจือจางแก๊สออกซิเจนไปเจือจางให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยสามารถที่จะดึงดูดแก๊สออกซิเจนเนี่ยไปใช้ได้อันนี้ก็คือประโยชน์ของแก๊สไนโตรเจน อันดับแรกมากที่สุดคือแก๊สไนโตรเจน รองลงมาสีฟ้าฟ้านี้ สีฟ้าฟ้านี้คือแก๊สที่มีความจำเป็นต่อมนุษย์ต่อสิ่งมีชีวิต ก็คือแก๊สออกซิเจน แก๊สออกซิเจนเป็นแก๊สที่มีอยู่ในอากาศ 21% เป็นแก๊สที่มีความสำคัญที่สุดของสิ่งมีชีวิต แล้วก็เป็นแก๊สที่สิ่งมีชีวิตเนี่ยใช้ในการอะไรลูก ใช้ในการหายใจ ต่อไปอันนี้สีเขียวเขียว สีเขียวเขียวก็คือแก๊สอื่นๆ แก๊สอื่นๆ ก็คือแก๊สที่มีอยู่ในอากาศ แก๊สอื่นๆ ก็คือไม่จัดอยู่ในเป็นพวกแก๊สไนโตรเจน แก๊สออกซิเจน หรือว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แต่เป็นแก๊สอื่นๆที่ปะปนมาก็คือเป็นพวกแก๊สอาร์กอน เป็นพวกไอน้ำ เป็นพวกฝุ่น เป็นพวกละอองต่างๆ เราจะจัดมันว่าเป็นแก๊สอื่นๆ และสุดท้ายน้อยที่สุดก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เด็กๆ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จะมีอยู่ในอากาศแค่ 0.04% เป็นแก๊สที่มีความสำคัญในกระบวนการสร้างอาหารของพืช พืชจะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้ในการสร้างอาหาร แล้วพอพืชสร้างอาหารจะมีการปล่อยแก๊สอะไรออกมา ปล่อยแก๊สอะไร ปล่อยแก๊สออกซิเจนออกมา แก๊สออกซิเจนเมื่อถูกปล่อยมาจากพืชแล้ว อะไรเอาไปใช้ในการหายใจก็คือสิ่งมีชีวิตก็คือมนุษย์สัตว์เอาไปใช้ในการหายใจ สรุปว่าแก๊สมีด้วยกันทั้งหมด 4 ชนิด อากาศจะประกอบไปด้วยกันทั้งหมด 4 ชนิด แก๊สทั้งหมด 4 ชนิด แก๊สที่เยอะที่สุดอันดับ 1 ก็คือแก๊สไนโตรเจน รองลงมาก็คือแก๊สออกซิเจน รองลงมาก็คือแก๊สอื่นๆ และน้อยที่สุดก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ไม่ยากวันนี้เนื้อหาที่จะสอนนักเรียนเอาแค่ส่วนประกอบของอากาศให้นักเรียนรู้จักก่อน มาดูต่อไป มาดูนะ ต่อไปภาระงานที่คุณครูจะมอบหมายนักเรียนก็คือให้นักเรียนวาด ให้นักเรียนวาดส่วนประกอบของอากาศ อากาศมีส่วนประกอบอะไรบ้างให้หนูเขียนมา จากนั้นให้หนูถ่ายรูปส่งมาให้ครูทางไลน์สำหรับวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์เอาไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ